ถ้าเกิดคิดถึงการโอนเงินระหว่างประเทศคิดถึง DeeMoney โดยที่ใช้อัตราแลกเปลี่ยนดีที่สุด ตัวค่าธรรมเนียมต่ำสุด เริ่มตั้งแต่ 125 บาท สามารถโอนได้ต่ำสุด1,000ไปถึง 800,000 บาทต่อวัน สวัสดีครับ ผมอัศวินพระพงษ์พานิช CEO and Founder ของ DeeMoney DeeMoney เป็น number one fintech ใน cross border payment วันนี้นะคะก็คือการระหว่างโอนเข้ากับโอนออกในประเทศเป็น number one payment provider ของประเทศครับเวลานี้ จุดเด่นของเราก็คือปลอดภัย สะดวกและประหยัด คือความปลอดภัยนี่เป็น priority ของบริษัทอย่างแรกนะครับ ก็คือบริษัทมีใบอนุญาตครบในแง่ของ e-money การโอนเงิน MT การแลกเงิน MC แล้วก็ electronic payment ส่วนของการประหยัดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บริษัทเน้นนะครับ ถ้าดูในตลาดก็คือเทียบกับคู่แข่งทั้งหมดนะครับ จะเป็นแบงก์หรือ non bank เนี่ยบริษัทเราถือว่าให้อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วนของการสะดวกสามารถใช้บริการเราที่สาขาเรามี 2 สาขาที่อโศกกับที่สุขุมวิทซอย 8 หัวมุมเลยนะฮะใกล้ BTS และออนไลน์เราจะมี 2 ระบบนะฮะ ระบบ Neo App ก็คือสามารถดาวน์โหลดบน Android กับ iOS ได้ หรือใช้เว็บ portal ถ้าเป็นนิติบุคคลนะครับ ถ้าใช้ระบบ DeeMoney นะคะ ถ้าเทียบกับระบบอื่น ๆ ในตลาดจะเป็นแบงก์หรือ non bank เนี่ยอย่างแรกที่จะได้ก็คือในแง่ของการรวดเร็ว เวลาเราโอนรายการไปเนี่ยเรามีรับประกันคำว่า D-next นะคะ next ก็ถือว่า next working day วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ถือว่าได้รับเงินเป็นการันตีจากบริษัท ปลายทางจะไม่มีการหักเงิน ถ้าใช้ระบบแบงก์อื่นๆเนี่ยจะมีการหักเงินปลายทาง แล้วก็การันตีในแง่ของตัวอัตราแลกเปลี่ยน ก็คือระหว่างทางใช้เวลากี่วันหรือกี่ชั่วโมงเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยน ก็คือตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทางเนี่ยการันตี rate ตลอดเลย DeeMoney ก็คือเหมาะตั้งแต่บุคคลไปถึงนิติบุคคลนะครับ ก็คือสามารถใช้บริการเราบน Neo App ที่เป็น Mobile App หรือ Portal ก็คือเว็บ Portal ของเราสามารถโอนเงินไปเกือบ 40 กว่าประเทศทั่วโลก แล้วก็ตัวค่าธรรมเนียมต่ำสุด เริ่มตั้งแต่ 125 บาท ถ้าเป็นบุคคล หรือถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือ 449 บาท สามารถโอนได้ต่ำสุด1,000ไปถึง 800,000 บาทต่อวัน ถ้าเป็นบุคคลวิธีจะ register หรือใช้ระบบเราก็ถือว่าเราเรียกว่าระบบ eKYC นะฮะ เป็นระบบล่าสุดในแง่ของการลงทะเบียน ดาวน์โหลดแอป ถ้าเป็นลูกค้าต่างประเทศก็คือใช้ NFC กับ Passport นะฮะ ถ้าเป็นบุคคลไทยก็คือใช้บัตรประชาชนปกติก็สามารถลงทะเบียนได้เลย หลังจากที่ลงทะเบียนแล้ว เราก็สามารถใช้บริการได้ผ่านแอป หรือเว็บ portal นะแล้วแต่ว่าเราเป็นบุคคลหรือเป็นนิติบุคคล อยากให้ทุกคนสัมผัสลองดูระบบนะฮะว่าใช้ง่ายขนาดไหน แล้ววันนี้คือใช้โปรโมชั่น DSME เพื่อที่จะโอนฟรีทั่วโลกนะครับ ก็ถือว่าค่าธรรมเนียมไม่ต้องจ่ายนะครับ DeeMoney เป็น FinTech Number One ในเมืองไทยนะครับ ถ้าเกิดคิดถึงการโอนเงินระหว่างประเทศคิดถึง DeeMoney